الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เรานั้น ได้ ประกอบอามัลอิบาดะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เรานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงและ อัลลอฮฺได้ประทานริสกีนะครับ อันมากมายให้กับพวกเรานะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพครับ ผมยังพูดในเรื่องสาเหตุนะครับที่มนุษย์นั้น หรือบ่าวของเรานั้นชอบกระทำความผิดในหน้าพื้นแผ่นดินนี้อันมากมายนะครับ มันมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือ อิกติฮามุชุบะฮาตนะครับ การใฝ่หาหรือแสวงหาสิ่งที่เป็น ชุบะฮาตนะครับ สิ่งที่เป็น ชุบะฮาตนะครับก็หมายถึงสิ่งที่ คลุมเครือ ระหว่างสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ฮาลาลและก็ฮารอมนะครับ มีนะครับหะดีษ ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีและก็มุสลิมนะครับ ได้เล่าผ่าน อันนุมานบินบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับ หะดีษนี้นะครับเราได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับพอดีมันเข้ากับเรื่องนี้พอดีนะครับ ท่านได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัลฮะลาละบัยยินุน แท้จริงสิ่งที่ อนุมัติที่อนุญาตได้สิ่งที่เป็นฮาลาลนั้นมีความชัดเจน อยู่ในตัวของมันนะครับอย่างเช่นเรื่องอาหารการกินนะครับในกุรอานไม่ได้ว่าไว้ไม่ได้บอกห้ามนะครับ อาหารการกินจะเป็น ข้าวผักผลไม้เนี่ยกว้างๆนะครับ สัตว์ที่เชือดโดยพระนามของอัลลอฮ์เนี่ย เป็นสิ่งที่ฮาลาลและก็สิ่งอื่นๆอีกมากมายนะครับ วะอินนัลฮารอมะบัยยินุนและก็สิ่งที่ฮารอมนั้นมีความชัดเจนอยู่ในตัวของมันนะครับอย่างเช่นในเรื่องของสุรานี่นะครับเป็นเรื่องที่ห้ามมีความชัดเจนนะครับในเรื่องของการบริโภคสุกรนะครับมีความชัดเจนในเรื่องของการห้าม ท่านรอซูลบอกว่าฮาลาลเนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่ในตัวของมันแล้วก็ฮารอมมันก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ วะบัยนะฮุมาอุมูรุนมุชตะบิฮาต และในระหว่าง ทั้งสองสิ่งนั้นมีสิ่งที่คลุมเครืออยู่นะครับในสิ่งที่คลุมเครือนะครับระหว่างฮาลาลและก็ฮารอมนะครับในความไม่แน่ใจมันจะเกิดขึ้น อันนี้เราจะทำยังไงครับหะดีษก็ว่าบอกไว้นะลายะละมุฮุนนะกะซีรุมินันนาส ท่านรอซูลบอกว่าคนส่วนใหญ่นั้นไม่รู้นะครับ ไม่รู้ ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่หรือสิ่งที่ มันคลุมเครือเนี่ยจะกินหรือไม่กินดีนะครับ เวลาเราไปดูรายละเอียดนะครับของบางอย่างเนี่ย มันอยู่ระหว่างฮาลาลและก็ฮารอมนะครับ อย่างผมเคยพูดในเรื่องของ อาหารการกินนะครับที่ไม่ได้ผ่านมือมุสลิมผมเชื่อว่าคนมุสลิมเมื่อมาทำร้านอาหารแล้วเขาต้องคัดกรองส่วนหนึ่งให้กับเราว่าสิ่งที่มาให้เรากินนั้นฮาลาลหรือเปล่านะครับอย่างเช่นส้มตำเนี่ย ในสถานที่บ้านเรานะ่ะส่วนใหญ่เราอาจจะไม่ได้กินตามข้างถนนหรือทั่วๆไปเรื่องของส้มตำนะ อย่างเวลาเราไปในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับคนตำส่วนใหญ่จะอาจจะไม่ใช่คนมุสลิมก็ได้นะครับแต่ว่าในส้มตำเนี่ยแต่ดูแล้วมันก็มีมะละกอ นะครับมีมะเขือเทศนะครับมีถั่วมีอะไรเงี้ยมันก็ดูแล้วมันกินได้นะครับ แต่เวลาผ่านเครื่องปรุงเข้าไปเนี่ยน้ำปลานะครับบางทีเขาอาจไม่พิถีพิถันน้ำปลาฮาลาลหรือเปล่า บางทีก็อาจจะใส่ผงชูรสนะครับบางยี่ห้อก็ไม่มีตาฮาลาลอะไรประมาณนี้นะครับ เขาไม่ได้สนใจว่าคนมุสลิมจะมาทานหรือเปล่านะครับอันนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง นะครับหรือบางอย่างนะครับใครมีสถานที่ให้เช่ามีที่ดินก็ดีนะครับตึกร้ามบ้านช่องอะไรก็เช่าเนี่ยนะครับ เวลา คนจะมาเช่าเราเนี่ยนะครับ เขาจะประกอบการอะไรสมมติว่าประกอบการเกี่ยวกับเรื่องสุราเนี่ย เราก็ไม่เอาอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดา ว่า เรื่องของสุรามันจะมาพัวพันเรื่องค่าเช่าของเรานะครับแต่เมื่อมันเป็นอย่างอื่นเลยอย่างเช่นเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยครับเซเว่นเนี่ยเขาก็เป็น กิจการค้าขายทั่วไปนะครับหนึ่งในสิ่งที่เขาขายเขาก็ค้าขายสุราด้วยนะครับ เม็ดเงินที่จะมาเข้ากระเป๋าเราเนี่ยถ้าเราไม่กลั่นกรองแต่วันนี้นะครับ มันอาจจะนำเม็ดเงินที่ ชุบะฮาตเนี่ยแหละครับมาหาเราได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเราต้องกลั่นกรองอาชีพการงานของเราหรือสิ่งที่ เราให้เขาเช่าแล้วจะมาหาเราเนี่ยมันมีเจือปนอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้เราบอก ลายะละมุลาที่ท่านรอซูลบอกว่าลายะละมุฮุนนะกะซีรุมมินันนัสคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับไม่รู้เราก็ต้องไปศึกษาลองไปศึกษาของ ระหว่างฮาลาลกับฮารอมเนี่ยเราจะชั่งน้ำหนักยังไงนะครับท่านรอซูลบอกต่อว่า ฟะมานิตตะกออัชชุบฮาติ อิสตับรอลิดีนิฮิวะอิรดีฮิ และผู้ที่ระวังสิ่งที่เป็นชุบฮาตนะครับเขาก็จะทำให้ศาสนาของเขาและเกียรติยศของเขานั้นบริสุทธิ์ นะครับทำให้คนที่เรานับถือเราเนี่ยที่นับถืออิสลามเนี่ยอิสลามก็บริสุทธิ์ไปด้วยเมื่อเราห่างไกลกับเรื่องชุบฮาตและทำให้เกียรติของเราเนี่ยครับอยู่ในสังคมเนี่ยคนก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีในสังคมนะครับดังนั้นเราก็ต้องหลีกตัวออกมาห่างไกลในเรื่องของชุบฮาตทำให้ศาสนาของพระองค์นั้นบริสุทธิ์ทำให้เกียรติของเรานั้นบริสุทธิ์ด้วยนะครับ วะมันวะกะฟิชุบฮาตวะกะฟิลฮารอมนะครับท่านรอซูลบอกต่อว่าและผู้ใดที่เข้าใกล้สิ่งที่เป็นชุบฮาตแล้วเขาก็จะ เข้าใกล้สิ่งที่ฮารอมด้วยนะ ท่านรอซูลก็ยกตัวอย่างกัรรออียะรอา ฮาวลัลฮิมายูชิกุ ไอยะรตาฟี เช่นคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับรอบๆเขตห่วงห้ามเกือบที่จะเข้าไปใกล้เขตห่วงห้ามนั่นนะครับ ท่านรอซูลยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราเลี้ยง แกะก็ดีเลี้ยงแพะก็ดีนะครับเลี้ยงวัวก็ดีนะครับ เขามีเพื่อนบ้านเราเนี่ยอาจจะมีที่ดินเขาก็กั้นเขตเอาไว้นะครับเป็นรั้วไม่ให้สัตว์เข้าไปทำลายพืชผลเขาเนี่ย ท่านรอซูลบอกเหมือนกับคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยแหละครับเมื่อสัตว์ของเราที่เราเลี้ยงเนี่ยไปกินหญ้าของคนอื่นมันก็กลายเป็นอะไรสิ่งที่ต้องห้ามนะครับไม่ให้เข้าไปเข้าใกล้นะครับ อาลาวะอินนะลิกุลลิมะลิกินฮิมา พึงทราบเถิดว่า ทุกผู้ปกครองหรือกษัตริย์นั้นมีเขตห่วงห้ามนะครับอาลาวะอินนะฮิมัลลอฮ์มะฮาริมุฮู พึงทราบเถิดว่าแท้จริงเขตห่วงห้ามของอัลลอฮ์นั้นคือสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนะครับดังนั้น สิ่งที่ เขตห่วงห้ามที่อัลลอฮ์ห้ามนั่นก็คืออะไรสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนะครับ อัลลอฮ์ก็จะบอกว่าอย่างชัดเจนนะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามเช่นการเรื่องของสุราเรื่องของการพนันเรื่องของ การกินสุกรนะครับต่างๆเหล่านี้อัลลอฮ์บอกว่าชัดเจนนั่นแหละคือเขตห่วงห้ามของอัลลอฮ์เขตห่วงห้ามก็สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามดังนั้นนะครับของ มุสตะบิฮัตหรือของชุบะฮัตเนี่ยนะครับขอให้เราทุกคนนั้นจะต้องกลั่นกรองนะครับท่านรอซูลบอกคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าทำไงก็ต้องลงไว้ให้มันรู้นะครับต้องไปศึกษาของแต่ละคนนะครับว่าเราจะกินอะไร ก็มองให้มันลึกไปก่อนว่า ผมมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ มีกล้วยแขกกล้วยทอดหน้าร้านผมเนี่ย เขาก็ มาจอดรถทอดนะครับ คนส่วนใหญ่เขาเข้าใจว่ามันเป็นของร้านผมจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ก็ลูกค้าคนหนึ่งก็ถามว่าบังกล้วยทอดหน้าร้านน่ะของคนมุสลิมหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่แล้วครับก็มาจอดทอดครับ แล้วก็เขา บอกเอ๊ะเด็กแถวบ้านคนที่บ้านเขามาซื้ออยู่ด้วยคราวนี้เขาก็ไม่กินละนะครับก็ทำให้ผมเอะใจว่า อาหารที่มันมีมุสลิมขายนะเราก็ไปซื้อที่มุสลิมเขาขายนะครับที่เขาไม่ได้ขายเราพยายามหลีกเลี่ยงมันเราไม่รู้กรรมวิธีของเขาน่ะมีความชัดเจนหรือเปล่านะครับ ดังนั้นผมก็ไม่เอะใจว่าอาหารการกินทุกวันนี้เราก็ต้องระวังนะครับจริงๆแล้วผมไม่ ได้ว่า ไม่ได้ห้ามให้พี่น้องกินหรอกแต่ผมว่าของแต่ละคนน่ะ ของแต่ละคนเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบว่า คุณว่าเขาเป็นชุบะฮัตหรือเปล่าถ้าไม่เป็นของฮาลาลคุณก็กินได้ไม่ได้ว่าอะไรน้ำเต้าหู้มันก็ของฮาลาลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมก็ระมัดระวังนะครับ พยายามจะไม่ซื้อ สิ่งที่มุสลิมไม่ได้ผลิตนะครับก็ต้องระวังชุบะฮัตเนี่ยแหละครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นะครับใครมีที่ดินจะให้ใครเช่าก็ต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็อาชีพของตัวเองก็สำคัญอีกประการหนึ่งก่อนที่เราจะก้าวไปสู่อาชีพที่เราจะประกอบเนี่ย มันมีเรื่อง น่าสงสัยในอาชีพนั้นหรือเปล่าว่ามันจะไปขัดกับหลักการหรือเปล่าถ้ามันขัดกับหลักการชัดเจนเราก็ละทิ้งถ้ามันอยู่ระหว่างชุบะฮัตฮาลาลและไม่ฮาลาลเนี่ยเราก็เหมาะที่จะทิ้งมันมากกว่านะครับก็ฝากพี่น้องของแต่ละคนไปดูเรื่องของชุบะฮัตของตัวเองนะครับอักูลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์